สวัสดีครับ มาป้ากันทำคลิปนึงครับ นี่ ได้ยา <laughs> ได้ยาไปสองเข็มครับ แม่ลุกมากินนมคนเดียวเลย เปลี่ยนเหมือนคนละตัวกันเลยครับ แม่ ทุกทีต้องคอยป้อนครับ ต้องคอยจับหัวนมยัดใส่ปาก ลิ้นเขาเริ่มซากแล้วครับ แต่ก็ยังกิน ยังมาครบทุกเต้าแต่แต่ก็พอดูดได้ครับ เออมันต้องจี้อีกอะ เพื่อความอยู่รอดของตัวเก่าครับ นี่มันต้องจี้ มันถึงจะมีชีวิตรอดครับ นี่ครับมันต้องพยายามกินครับ นี่มันถึงจะมีชีวิตรอดได้ <laughs> มันต้องจี้ อุปสรรคก็คือ หัวนมแม่จะใหญ่ครับ แต่เมื่อกี้ทำได้นะกินเองครับ เดี๋ยวต้อง คอยช่วยครับ <laughs> จำเสียง น่าจะขอความช่วยเหลือครับ นี่ครับ มันจำเสียงนะ เพราะทุกทีผมจะคอยป้อนมัน มันกินไม่ได้ พอได้ยินเสียงเราเดินเข้าไปหาครับ มันต้องจะอีกอะ ตอนนี้นมแม่นี่ตึงขนาดครับ ตึงเต็มที่แล้ว อย่างน้อยกลางวันนี้ต้องกินสัก หนึ่งครั้งครับ นี่มันต้องจะอีมันต้องหิวกระหายครับ ดูดจนตัวแม่มันผอมไปเลยเอาสันนี้เนาะ เดี๋ยวแม่บำรุงที่หลังครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้องเอาลูกให้มีชีวิตรอดก่อน แต่ก็หันสัญญาณที่ดีครับเพราะว่าพยายามกินนมด้วยตัวเก่าได้มาฟังละ เอากินต่อ ไม่มันต้องจี้ เคี้ยวก็บ่ขึ้น อยากของครับจะกินหญ้าได้เร็วๆนี่ เอออีก้ามันต้องอีก้ามันต้องจนก้า เออ จนแหนม นมแม่มีนักครับ นี่มันต้องยี่ <laughs> สามสี่วันที่ผ่านมานี่บ่หันเลยครับบ่หันจนเลย มันต้องจนครับหัวน้อย <laughs> มันต้องจนนมแม่มัน อย่างแก้วตาเป็นลูกแม่มั่งจนตั้งแต่วันแรกเลยครับ ยังบ่กินแต่จนแล้ว กินนมยังบ่จางแต่เอาหัวจนไปก่อนครับ นี่มันต้องจี้ มันต้องจี้ เอาแหมจนแหมเร็วจน จน <laughs> ดูต่อ เอาตอนนี้ ตอนนี้เนาะ ลิ้นยังสากปอๆครับ เพราะว่าน้ำลายมันมึนครับ มึนก็คือลื่นครับ แต่ละเจ้านี่จับโดนนี่ลิ้นลิ้นสาก สากขึ้นมาของละ แหมสักสี่ห้าวันน่าจะกินคนเดียวได้เต็มที่ครับ นี่เต้านี่ตึงละ มันต้องจนตัวครับงัวน้อย ต้องหัวจนแล้วน้ำนมแม่มันจะปุ่งออก ทันทีก็คอยทำความสะอาดให้ครับ โดนไปสองเข็ม มันต้อง กระตือรือร้นหน่อยครับ กระตือรือร้นในการกินนม เพื่อจะได้มีชีวิตรอด นี่มันต้องอี้นี่เออน้ำนมแม่ต้องปุ่งออกครับตอนมันจน อุ้ย ฟ้าห้องกลึ้งกลึ้งกลึ้งนะ ฝนน่าจะตกแล้วมั้ง หญ้าแพงโกลาที่ปลูกใหม่งามขนาดครับ เขียวเหมาะขนาดเลย น่าจะได้เก็บไว้เป็นเจื้อตอนหน้าแล้งนี่พอดี อ๋อนี่เต้านี่ตึงละ เออมันต้องจะอีกอะ ในคอกก็เย็นอยู่ครับแต่ตอนเช้ามันหอบ ผมก็เลยตัดสินใจฉีดยาให้มัน แถมอย่างก็คือเวลามาหาแม่แล้วมันบ่ค่อยกระตือรือร้นในการกินนมครับ ก็เลยต้องฉีดยากระตุ้นหน่อย เผื่อบางทีมันอาจจะมีปัญหาเรื่องปอดครับ เผื่อไว้กันไว้ นมแม่เริ่มหมดแล้วครับ เหี่ยวละ เดี๋ยวจะตัดหญ้าแพงโกลาให้แสนดีสักหน่อยก่อน วันนี้เอาออกไปเดินครับ เอากระเชาะแม่มันไป เอาลูกมันไว้ในคอก กลับมาว่าจะให้กินนมบ่ยอมกินครับ เฉย ทั้งที่มันผ่านไปหลายชั่วโมงเนาะ ผมกลัวมันจะหิวนม มันกลับมาหิวนมนะ หายใจหอบแหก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  ทั้งที่อยู่ในคอก อากาศเย็นๆ เก็บงัวเข้าคอกหมดแล้วครับ อิ่มหรือยัง กินน้ำก็ เอี่ยมันต้องจะเอี่ยครับ จูบจนหมดจนเสี่ยงเอี่ย มันถึงจะดีครับ นมแม่ก็จะได้บักข้าง จะได้แบบเป็นเต้านมอักเสบ แล้วลูกก็ปั้นอ้วนครับ ปั้นอ้วนเสร็จก็ปั้นกินหญ้าเนาะ จากนั้นแม่ก็จะได้ ฟื้นฟูร่างกายครับ ถ้าลูกมันกินหญ้าเร็ว นมแม่น่าจะหมดละ มันมีเต้าในตึงแล้วครับ อีกะมันต้องจะอีกะ ต้องหัวจนกะ จนก็ เวลามันหัวจนมันก็เหมือนปั๊มลง จิ๊ด อิ่มแล้ว โอเค โอ้เดี๋ยวผมไปเก็บเครื่องช็อตกันครับ ฝนตกเกา แดดอยู่ครับ นมแม่ นมจะอยู่ฝั่งนี้ พอผมก็ว่า โอ้ มันเป็นหยัง แต่ก็เผื่อไว้ครับ ยาตัวนี้ที่ฉีดเข้าไปนี่มันบ่มีผลเสียต่อลูกงัว มันมีแต่ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นครับ เอ ดี สาม อี ก็เป็นยาบำรุงครับ เผื่อมันขาดพวกวิตามิน แต่วันนี้ก็หันสัญญาณที่ดีก็คือมันเดินไปกินนมคนเดียวแล้วก็ดูดได้สองเต้าครับ อันนี้คือสัญญาณที่ดีแล้ว ก็การเป็นห่วงอยู่ครับ แต่โดยรวมแล้วมันเหมือนมีไข้นะ เอายุบพอหูมันมันก็อุ่นอยู่ครับ ถ้ามันเป็นไข้หูมันจะเย็น เย็นสองข้างเลย นี่จับดูหูมันก็อุ่นปกติดี แต่เพียงแต่ว่ามันหอบครับ อันนี้เดี๋ยวจะพอให้แหมสัก จนถึงเดือนครับ ว่ามันอาการมันจะดีขึ้นก่อน แต่มันก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ สะดือก็บ่มีปัญหานะ ผมไม่ได้ใส่ยาอย่างอื่นเลย เพราะว่าแม่มันเลียครับ สะดือมันก็แห้งอยู่ พร้อมจะรุดละ เห็นสักสองสามวันน่าจะรุดครับ กินนมเต็มที่ครับ กินดินต่างหากวันนี้ เดินน้อยก็ไปเดินด้วยกันครับ งัวแดงน้อยๆทั้งหลาย เดี๋ยวจะเล็งปลูกหญ้าแพงโกลาไว้ให้นักๆครับ เผื่อวันหน้าจะได้ปล่อยเลี้ยงไปเลย ก็แบตจะหมดแล้วครับ โอเคครับ ไว้ป้ากันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็จะอัปเดตอาการ ลูก Beefmaster ไว้ครับ เพื่อคนที่สนใจเนาะ ปะอาการแบบนี้แล้ว จะเนี่ยจะใดครับ ผมก็บ่เคยเหมือนกัน เอาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามครับผม ปะกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ